ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียล ที่ลงไม่ได้ลงครับบางวัน ก็ติดแล้วก็ ลงก็พร่ำไปหน่อยนะครับถ้าลงไป ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ผู้ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่าน ไม่ได้ มีความ ไม่ว่าอะไรยังไงนะครับลุงไม่พูดดีกว่านะครับ ก็พูดไปอาจจะทิ่มแทงและเสียดสีผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับไม่เข้าใจ คนเรานะครับมีดีมีชั่วอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับไม่มีใครดีทั้งหมดหรอกครับ แม้แต่ตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองดีอย่าเข้ามาดูนะครับ อย่าเข้ามาตามลุงขอร้องจริงๆนะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านสำหรับ ลุงแล้วไม่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะอะไรยังไงนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องอากาศร้อนนะครับ จิตใจก็ เย็นไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ บางครั้งอาจจะพร่ำไปหน่อยนะครับเผลอปากไปหน่อยนะครับ แต่จิตใจดีก็ดีอยู่แล้วนะครับ เรือไม่พายก็อย่าเอาตีนเข้ามาลาน้ำนะครับสุภาษิตเขาบอกไว้นะครับ พี่น้อง ถ้าเรือไม่พายก็จะเอาตีนลาน้ำคือคนอยู่ คนที่พายมันลำบากนะครับ ถ้าตีนลาน้ำไปจะเป็นยังไงครับขอ คำไม่สุภาพคือสุภาษิตนะครับขอประทานอภัยพี่น้องด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยเข้ามาผู้เข้าใจนะครับ ผู้ที่ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ลุงไม่ได้ขอร้องนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วยพูดด้วยความ จริงใจนะครับ ถ้าไม่พร่ำพี่น้องก็ไม่เข้าใจนะครับก็ต้องพูดคุยกัน คนเรามีปากนะครับก็ต้องพูดนะครับ สำหรับวันนี้สามสิบเอ็ดมีคหกสี่นะครับฮานอย ก็ลงลงให้นะครับสำหรับแนวทาง ก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคย สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องพูดนะครับ มันจะเป็นเหมือนนิทานเรื่องเต่ากับกระต่ายนะครับ อืม บางทีก็เห็นช้างขี้ก็จะชี้ตามช้างก็ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ตัวใหญ่นะครับมันก็ก้อนเล็กอยู่ดีพี่น้อง อ่าขอฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วย ถึงจะอะไรยังไงลุง ไม่ติดใจนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วย วันนี้ขอประทานอภัยแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพนะครับ ก็อากาศมันร้อนนะครับ ก็ อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องลุง ลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคย นะครับฝาก เอฟ ซี สำหรับตัววิ่งตัวโลดนะครับสำหรับฮานอยนะครับ ว่าจะเป็นออมสินหัวใหญ่หัวรัฐบาล ก็ลงให้ด้วยนะครับวันนี้เลย นะครับสลากออมสินนะครับ ก็ลงได้สูตรมาแล้วนะครับก็ทำสูตรเดี๋ยวลงให้นะครับ ใครเข้ามาติดตามวันนี้ก็จะได้นะครับสำหรับฮานอยก็ลงให้ก่อนนะครับ หวยออมสินนะครับสลากออมสินนะครับ <coughs> วันที่หนึ่งนะครับ ลงลงให้วันนี้เลยพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ สูตรเด็ด เข้านะครับงวดที่แล้ว <coughs> ประทานอภัยนะครับ <coughs> คอแห้ง <coughs> อาการก็ไม่ค่อยดีร้อนแล้วก็ทำงาน เชื่อมนะครับ ต่อซาเล้งพี่น้อง รับต่อซาเล้งเช่นเคยนะครับ ใครสนใจอยากได้ผู้ที่อยู่ใกล้นะครับใกล้เคียงนะครับถ้าไกลมากก็ลุง ส่งให้ไม่ได้นะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยแนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันเช่นเคย สำหรับวันนี้ตัววิ่งตัวรูดก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ สามตัวแตกหรือสองตัวแตกหรือไม่อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพิเศษปกติ วี ไอ พี ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง หาซื้อกระเดียงไม่ปักหมุดนะครับ ก็ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็วิ่งสี่นะครับวันที่สามสิบเอ็ด สี่รูดสี่ วิ่งเก้ารูดเก้านะครับ สำหรับแนวทางวิ่งห้ารูดห้า สามนอยนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ด้วย ก็จะเป็นที่สองสี่เก้านะครับ และก็ สี่ สี่เก้าเจ็ดนะครับ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับ ก็มีสองหกเจ็ดนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้สามตัวแตกสองตัวแตกที่น่าจะเป็นก็ สำหรับฮานอยนะครับ แนวทางแบ่งปันพี่น้อง เก้าเจ็ด ครับ ก็ สี่เก้า ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นห้าเก้าเอ่อห้าเจ็ดนะครับ ก็ มีสี่สอง สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ มี หนึ่งสองนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องโปรดชีวิตจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกัน ไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดนะครับ โปรดใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ คิดดีทำดีนะครับอนุโมทนาบุญ บุญเท่านั้นที่หนุนนำพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับสามนอยนะครับ แนวทางก็แบ่งปัน เช่นเคยนะครับ สำหรับแนวทาง ลงลงให้นะครับสรุป ของเก่านะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องได้กันทุกท่านทุกคนนะครับ จะได้เข้ามาเดี๋ยวลุงส่งให้นะครับเข้าไปที่กลุ่มก็ดีนะครับ จะได้ดูกัน ว่าตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับสำหรับสามสิบเอ็ดมีคอ หกสี่นะครับ ฮานอย โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับ หัวใหญ่หัวรัฐบาลนะครับจะเด็ดเน้นให้นะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น ก็ประมาณนี้นะครับฮานอย แคปไม่ทันย้อนคลิปนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับผู้เข้ามานี่นะครับ พูดแล้วลงให้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปต่อกันที่ เดี๋ยวจะสรุปหัวใหญ่หัวรัฐบาลให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ พรุ่งนี้ถ้าติดงานก็ ก็วัน โค้งสุดท้ายแล้วนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันพุธ ก็ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันพุธออกวันที่หนึ่งนะครับ ออกวันพฤหัสนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับก็มา จากหน้าจอนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สูตรใหม่นะครับ สูตรฉลากกินแบ่งนะครับ สูตรฉลากออมสินนะครับไม่ใช่ฉลากกินแบ่งนะครับ ฉลากออมสินผู้ที่ชอบนะครับก็มาติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับกดไลค์กดแชร์ ครับ ฉลากออมสินนะครับวันที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับ หกสี่พี่น้องฝากไว้นะครับ ตัววิ่งตัวโลดนะครับ วิ่ง นะครับโลด แล้วแต่นะครับไม่ปักหมุดปันธงให้ แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ สำหรับฉลากออมสินก็ ไปที่ <coughs> สามตัวที่สี่ห้าเจ็ดนะครับ สี่ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ สอง หนึ่งเจ็ดนะครับ ตัววิ่งก็วิ่ง อ่าก็เป็นห้าไปที่สองหกเจ็ดด้วยนะครับวิ่งเจ็ดนะครับลูดเจ็ด นะครับวิ่งเจ็ด ก็ลูดเจ็ดด้วยนะครับ ฟันธงให้ตัวเดียวนะครับแนวทางแบ่งปัน <coughs> ก็ สามชุดนะครับสำหรับสามตัวออมสินนะครับ หาซื้อไว้ก่อนนะครับ ก่อนด้านกันแล้วกันนะครับพี่น้องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งกฎหมาย ใดๆนะครับ ก็สำหรับฉลากออมสินนะครับวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่ตัวเลขที่น่าจะเป็นสองตัวแตกที่สองหก หกเจ็ด ครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ สองหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ สี่คู่ แล้วก็ห้าคู่แล้วครับที่ห้าเจ็ด ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวเด็ดเน้นให้นะครับที่ตัววงกลม ชอบตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแนวทางก็แบ่งปันพี่น้อง <coughs> สำหรับแนวทาง เช่นเคยนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับพี่น้อง ก็ได้มาแล้วนะครับประมาณนี้ครับ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอกัน ไม่ทันก็ย้อนคลิปดูเอานะครับ นะครับฉลากออมสิน ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ได้อะไรเป็นส่วนตัวเข้ามานะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมลุงของเก่านะครับ จะได้เข้ากลุ่มก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยก็มาติดตามนะครับขอให้โชคดี ได้กันแล้วก็มาสรุป ตัวเลขวันที่หนึ่งกันเลยนะครับ ในคลิปเดียวไปเลย นะครับ สรุปให้ สรุปตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็น นะครับ สูตรก็ ก็คือสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุด แต่ชุดนี้น่าจะ หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับจะหาได้หรือไม่นะครับตัวเลข วันที่หนึ่งนะครับตัวเลขสรุป ก็ พอประมาณนะครับ ก็หาซื้อทั้งสาม ตัวล่างสองตัวบน ไปสามตัวหน้าหลังนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ เอาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ลงให้ มีท้ายก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับโค้งสุดท้ายนี้นะครับ รอลุ้นกันวันที่หนึ่ง เมยอนะครับ หกสี่ ก็มาติดตามขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับโค้งสุดท้าย สลากกินแบ่งนะครับ รัฐบาลนะครับ ก็แนวทางก็คือแนวทางตัววิ่งนะครับ วิ่งลูดนะครับ ลงให้นะครับ ตัวเด็ดเน้นแล้วนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ผู้เข้ามา ครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง ก็สำหรับตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็น สามตัวบนนะครับ วิ่งลูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนล่างนะครับ สรุป ผมชอบนะครับส่วนตัวนะครับพี่น้อง สามตัวหน้าสามตัวหลังนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้นะครับ สองสี่เก้า แล้วก็สองหกเจ็ดนะครับ ซื้อกันไว้นะครับสี่ห้าเจ็ด นะครับ เจ็ดสองหนึ่ง สรุปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็สองตัวบนล่างก็ บนก็ประมาณไหนอย่างไรก็ดูกันเอาเองนะครับ ลงให้ เก้าเจ็ด สี่เก้า สองสี่ เก้าหกเจ็ด ห้าเจ็ด ก็หนึ่งสอง นะครับ ยุงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ ก็พัดลม ก็เบา เปิดแรงก็มันก็มานะครับเพราะว่าอยู่ ติดป่าข้างนอกนะครับ ลุงต้องเฝ้าของนะครับพี่น้อง ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับท้ายคลิปนี้แนวทางนะครับ แบ่งปันเช่นเคยนะครับสำหรับ สรุปแล้วนะครับ สรุป ฟันธงแล้วนะครับ คลิปเดียวนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ จะเข้าสูตรหรือ เข้าฝันหรือเข้าเด็ดอย่างไรลุงก็ นำมา ให้พี่น้องพิจารณากันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ส่วนผู้มาติดตามนะครับขอให้โชคดีนี่ครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ สรุปแล้วนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง หน้าจอนะครับ ท่านก็ย้อนคลิปดูกันเอานะครับ จะประมาณไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้ก็แล้วกันนะครับขอพี่น้องจงโชคดีนะครับผู้เข้ามาติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันเป็นเพียงแนวทางและสถิติหวยเท่านั้นนะครับ สูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามขอให้ท่านทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับลาตรีสวัสดิ์ครับ <coughs>